One day vlog with me Hello ค่ะทุกคนครูยาเองนะคะ วันนี้จะพาไปดูกันค่ะว่าในหนึ่งวันของครูยาย่าทำอะไรบ้าง วันนี้นะคะก็เริ่มต้นด้วยไปร้านค่ะ อันนี้ร้านของครูเองเจ้าคาเฟ่ขอนแก่น ไปถึงก็เจอเลยลูกค้าประจำคุณลีโอนะคะ มาบ่อยมากก็chit chat small talk นิดหน่อยค่ะ ต่อด้วยไปทักทายเพื่อนเขาในซุ้มค่ะอ่ะสร้างความประทับใจ welcome เขานิดนึง อันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศร้านของครูเองค่ะ สวยมากเลยตอนกลางวัน เสร็จแล้วเขาก็เอาเค้กมาให้ชิมค่ะ เพราะครูทำโปรโมชั่นวันเกิดเดือนเกิดนั่นเอง เลยคุยกัน อุ๊ย ดีอร่อยมากเลยอะเลยจับตกแต่งถ่ายรูปไว้เลยค่ะ ไว้โปรโมทค่ะ อันนี้นะคะเป็นเค้กใบเตยฝาหอมอร่อย ไว้ happy birthday ลูกค้าเดือนเกิดวันเกิดที่มาค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็คุยงานกับรองผู้จัดการนิดหน่อยค่ะ ดูภาพรวมต่างๆ มีปัญหาอะไรไหมเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วนะคะก็กลับบ้านค่ะอ่ะ มาเช็คหนังสือและคอร์สของครูนะคะ ที่กำลังจะเปิดตัวเกี่ยวกับ How to ปั้นลูกน้อย สอง ภาษาด้วยมือครูนั่นเอง ยังไงนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ติดตามด้วยนะ Thanks for watching ค่ะ ครูย่าขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะ ไปละ บ๊ายบาย.